ไปไหนร้อยลงไปไหมยิงเอาลงไปเนี่ย ลงตามนัว
มีเจียวหัน โดนมีเจียวหัน
นี่ครับได้ขึ้นมาแล้ว
ตัวนั้นยาวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวเอาลิ้นเดียวกันตัวนั้นยาวกว่า
เลยวะ
เราฟังคุณบา
มันเที่ยวเขามาหาใหม่อยู่แล้ว หมดลงหาปลาโดนะครับหลังจากยิงปลาไปครับ
เรียนหมด
อีกแล้ว เขามาอยู่เลาะฟัง มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ
ของง่ายหน่อยก็ดึงขึ้นมา
อีกแล้วครับอีกแล้ว ครับได้แล้วครับนะครับ หนึ่งแต้มครับเบิ้งครับตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ยิงไว้นะครับนี่ครับนี่ครับต้นไม้
ของไม่เสีย
ฮะ
ของไม่เสีย
มันนั่นแลนเขาเลาะฟัง
ได้จากตัวแล้ว
นี่ตัวนึงของผมยิงผูกไว้แลนหน้าแลนหลัง
มึงจะถึง
ยิงวังนึงนั่นแหละ
เรียนนี้ทั้งไหนล่ะ
ทีเดียว
มันเป็นอะไร
แลนเขา มันลอยไปนั่นเลาะฟังนะตัวตรงปุ้ย
มันคุยกับเล่นกับคุณตายแล้วตัวน่ะ
ยิงแลนมาพุ่นแลนมาพุ่นเขามา
ตายแล้วด้วยน่ะ
หนึ่ง
พอมันปล่อยจนตาย
ตีเขาฟังนี่คือเขามาหาใหม่ บายบาย
ตัวนี้ยังเรียนอยู่
ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยิงแหลมันบ่ได้ มัน
เปลี่ยนเท่าไหร่ หัวปลูเลยดิ
อันนี้ยิงน้ำฟังว่าไหนยืนมายืนอยู่นี่แหละซองบางอย่างทั้งนี้แยกไปในร้อยลงไปหน่อย ยิงทะลุไปนี่ หงลง3โล
มีเจียวฮ้อน โตมันไปเจียวฮ้อน
นี่ครับได้ขึ้นมาแล้ว
ใช่รถ
เรื่องกำลังกินกลางแล้ว
เขาติดขาวขึ้นทีแรก
ทางนี้มันบ่ค่อยมีผม ยิงได้ขันยิงคนกันดิเจ้ากันหงเราไม่อยากยิงมันต้องผมเจ็บแหละ ยิงเขา ลูกมา เอาไปผู้สาวกันแก่
เดียวกันเดียว
มันป่า
ตัวนี้ยาวกว่า ตัวผู้
ไป
นั่นตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้
โอ้ถือขนาดที่เขียวนี้ล่ะ
เออ
รุดบ่ล่ะคือถือมินแท้มินบ่ล่ะ
รอดอยู่แล้ว
มาช้าแล้วกันดู
ของดี ตัวนี้เงา
ตัวนี้ละ
เจอแล้ว
ตัวนั้นเงาตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวผู้ ตายเดียวกันตัวนั้นเงากว่า
ตัดเลยวะ
เอาอย่าง
มานอนคู่ดู
เออ
ดูดักท่อมผมเนาะผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
นั่นเงาอ่ะ
เหงา
นี่
โอ้
ไอโดไอโด
โอ้หมดก็ได้
ตายนี่นะ
ปลาตองธรรมดาครับปลาตะโป อยากเลยครับพี่น้อง เอ้ยมือนี้ มัน
มีไป
จัดไปแล้วครับจัดไปแล้วครับมือนี้ครับพี่น้อง ของใหญ่ ใช้มือมา
เนี่ยยาวเนาะ
ครับมันหมานครับพี่น้องครับ ของใหญ่ครับของใหญ่ นี่ยาว
ยาว ป้อมตัวมันอ้วน เนี่ยตัวนั่นน่ะยิงประทัดกันนี่แหละ มันตัวนี้บุ
พี่น้องครับหลังจากยิงปลานะครับได้แล้วครับสองแต้มครับพี่น้องโอ้ปลาโดยใหญ่ครับ ยิงปลามื่อนี้ครับหมานครับหมานครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวไป
พอกันไม่สิบหนาครับ
เดี๋ยวหาเพิ่น ทักมาไปเอา